อ่ะสวัสดีครับ เอกแคมปิ้งครับ หายหน้าหายตาไป ไม่ได้ลงรายการเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มันเป็นช่วงของตอนที่แล้วมันเป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปกางเต็นท์เลยนะครับ อยู่แต่บ้าน จะเป็นโรคกดทับอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถึงเวลาแล้วนะครับ เราได้สั่งเต็นท์มาใหม่นะ เต็นท์เก่ามันได้เจ๊งกระบงไปแล้วนะครับอุ้ย เดี๋ยวก่อนขอห้ามพูดคำหยาบ โดนคำสั่งห้ามพูดคำหยาบนะครับ เป็นคนสาธารณะ ก็ซื้อเต็นท์มาแล้วครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันนี้ก็คงได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการกางเต็นท์ก็กำลังเริ่ม กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ใส่ไว้ในรถนานมากแล้วนะครับ <laughs> ได้เลือกที่จะควรจะเอาออกมา แล้วก็เช็คสภาพกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องเองนะครับ หรือว่าตัวไมโครโฟนเองนะครับ อุปกรณ์ในการ ตั้งเต็นท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมุดเป็น กาวชีตแล้วก็เราเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์ บันเทิงนะครับของเรานี่ได้มาใหม่นะครับกีตาร์ <laughs> แต่ก็คงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือไปกางคนเดียวเหมือนเดิมนะ แล้วก็อาจจะพาไปวัดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกางเต็นท์ กำลังหาที่เหมาะๆอยู่นะครับ ว่าทำเลตรงไหนมันดีนะยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ เพราะว่าผมหายไป น่าจะเป็นเดือนๆนะ <laughs> ไม่ได้ลงเลย ใครจะไปกางเต็นท์ตอนร้อนๆนะ <laughs> ฝนก็ตก <laughs> ช่วงนี้แหละเป็น มิตรหมายยามดีแล้วครับ ที่ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้รู้กันว่าเอกยังอยู่นะครับ ช่องเอกยังไม่ได้บินไปไหนนะ <laughs> ก็ขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ไม่ได้ลงรายการอะไร มากมายนะครับ แต่ว่าจำนวนผู้คนติดตามที่รักในเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ไปวัดเองนะครับ ไปวัดวาอารามเอกก็พยายามสรรหาวัดที่มัน ไกลกว่าเดิม เอาใช้คำว่าไกลกว่าเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกางเต็นท์ก็จะพยายามหาที่ที่มันใหม่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปซ้ำรอยเดิม <laughs> เคยทำไว้ เยอะจนจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยววัดก็ต้องมานั่งเดี๋ยว search ดูข้อมูลใหม่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะฝากกันด้วยนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมเอกมันพังด้วยก็เลยต้องไปหาซื้อใหม่อีก แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆแบบนี้ลงนะ จะได้ไม่โหลดข้อมูลกันมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะโหลดไม่ได้ นะขอบคุณมากที่ติดตามกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม <coughs> หาอะไร วัดใหม่ๆ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ลูกช่องเราได้ดูกันนะครับ เพราะว่านี่ห่างหายไปนานมากนี่พูดไปวนมา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ยัง เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้หนีหายจากกันไปไหนนะครับ ขอบคุณครับ สาธุสาธุอ๋อเดี๋ยวมีงานบุญตอนนี้กฐินบ่อยด้วย เดี๋ยวจะไปถ่ายกฐินสั้นๆมาให้ดูด้วยนะครับ ตาม <coughs> วัดต่างๆนะ ก็ตอนช่วงนี้มีกฐินกันอยู่นะ โอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ที่ยังดูแลกันอยู่นะ ยังไม่หนีหายจากกันไปนะครับ <laughs>